วันนี้เราจะพาทุกคนลงสวนเก็บส้มสดๆเลยค่ะ เด็กๆเพิ่งเลิกเรียนนะคะ ก็ชวนกันมาเก็บส้ม นี่ก็คือลูกไหนนะคะ มันยังอ่อนอยู่เลยค่ะ เพิ่งจะออกนะคะ และนี่ก็คือดอกส้มนะคะ ทั้งสวนเราเนี่ย ดอกส้มออกพร้อมกัน แล้วก็มันทำให้สวนส้มของเราเนี่ยหอมมากๆ เหมือนฉีดน้ำหอมเลยค่ะ ผึ้งก็เยอะมากเช่นกันค่ะ เขามาผสมเกสรนะคะ พี่โอคานี่ก็เอาไม้ฟาดฟาดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศอุ่นแล้ว อาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอโผล่มาได้นะคะ เราเดินไปก็เจอแล้วค่ะ ต้นส้มที่ยังไม่ได้เก็บนี่ก็คือส้มหน้าร้อนนะคะ ส้มหน้าร้อนเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะมีเม็ดนะคะ เม็ดไม่เยอะประมาณเม็ด2เม็ดนะคะ หรือว่าไม่มีเลยค่ะ แล้วก็เราก็ทำการเก็บนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูแยมส้มหรือว่ามามาเลดนั่นเองค่ะ แยมส้มบ้านเราเนี่ยก็ทำแบบบ้านๆนะคะ ทำแบบกินกับขนมปังก็ได้ หรือว่าจะกินใส่โซดากิน หรือว่าจะใส่ชาดำกินก็ได้ค่ะ สารพัดประโยชน์เลยนะคะ แต่ว่าคนบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะคะ คือเขาเจ้าสวนเขาก็คงจะเบื่อนะคะ ปลูกมา อาจจะกินบ้างแต่เขากินไม่เยอะกันนะคะ ร่วงเนี่ยก็ทิ้งเลย ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็คืออาจจะเอามาแปรรูปนะคะ คนตุรกีไม่ค่อยจะเอามาแปรรูปมากเท่าไหร่ แยมส้มเฟิร์นก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตามตลาด ยกเว้นว่าจะทำที่บ้านเอง เราก็ทำการเก็บ พี่โอคันบอกมามีเต็มถุงแล้ว พอแล้วแหละ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเอาไว้คั้นตอนเช้า ให้เด็กๆดื่มกับอาหารเช้านะคะ หรือว่ากินกับอาหารเย็นแก้เลี่ยนค่ะ โอ้เก็บไม่ถูกเลยค่ะ เยอะมากๆเลยต้นนี้ไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อน เอาละค่ะ นี่ค่ะเราก็เก็บได้เท่านี้นะคะ เห็นแค่นี้หนักนะคะ ลูกใหญ่เลยค่ะ เดินไปรีบกลับบ้านนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ตกปรอยๆ ต้นอื่นที่เก็บไปเนี่ยก็คือเป็นส้มหน้าหนาวนะคะ เก็บขายไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ส้มหน้าร้อนแล้วก็เลมอนบางส่วนค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเวลาฝนตกบ้านเราน่านอนมากเลยค่ะ เราก็เอาส้มนะคะมาล้างล้างล้างให้สะอาดเลยนะคะ เอาสิ่งสกปรกออกแล้วเราก็ทำการขูดเอาแต่ผิวข้างบนนะคะ พยายามเอาผิวแต่สีส้มนะคะ สีขาวไม่อยากให้เอาเพราะว่ามันอาจจะขมได้นะคะ แต่ว่ามีดปอกของเราเนี่ยมันกินเนื้อแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ซีเรียสค่ะ ปอกมาให้หมดเลยค่ะ เราจะใช้ประมาณ2ลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการซอยนะคะ ซอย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 ให้เล็กที่สุด แต่ว่าวันนี้ ซอยได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป 10 ช้อนโต๊ะนะคะ 10 ช้อนกินข้าวนะคะ เราไม่ต้องตวงกิโล หรือกรัมอะไรนะคะ ตักไปเลยค่ะ หรือว่าจะใช้น้ำตาล 5 น้ำผึ้ง 5 ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็เอาส้ม 4 ผลนะคะ เอามาคั้นน้ำค่ะ วันนี้เฟิร์นใช้ส้มลูกใหญ่สุดเลยนะคะ 4 ลูกค่ะ แล้วก็คั้นน้ำเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีเม็ดแค่เม็ดเดียวค่ะ บางลูกก็ไม่มีนะคะ คั้นน้ำเยอะมาก ส้มบ้านนี้น้ำแบบน้ำฉ่ำมากๆเลยค่ะ ถ้าดื่มได้ก็ดื่มเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเปลือกส้มนะคะ ที่เราพักกับน้ำตาลเอาไว้เนี่ย เอาลงไปเลยค่ะ ลงหม้อนะคะ ตามด้วยเนื้อส้มที่คั้น ไม่เอาเม็ดนะคะ เอาเม็ดทิ้ง ในเนื้อส้มเนี่ยเขาจะมีเพคตินนะคะ เวลาเราทำแยมเนี่ยมันจะทำให้เนื้อแยมอะข้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปเลยค่ะ พอใช้ส้มหน้าหนาวนะคะ แยมส้มของเราเนี่ยจะมีความอมเปรี้ยวค่ะ จะไม่แบบหวานโดด อร่อยมากๆนะคะ เราก็ทำการเคี่ยว เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงขอบมันจะดำๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟพักเอาไว้นะคะ แล้วก็เท อันนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ เวลาอุ่นๆก็จะได้ประมาณนี้พอเราพักไว้จนมันเย็นเราจะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆ เราก็เอาแยมนะคะ ใส่ลงไปบนน้ำแข็งตามใจชอบเลยหวานน้อยหวานมากนะคะ แล้วเราก็จะใส่โซดาลงไป ถ้าใครใช้สไปรท์เนี่ยเราก็สามารถที่จะลดปริมาณแยมนะคะ ดูสิคะน่าทานมากๆเลย หอมส้มมากๆ แล้วก็สีสวยมากๆเลยค่ะ ใช้ตะเกียบคนนะคะ แล้วก็เนื้อส้มนะคะ เนื้อผิวของส้มเนี่ยไม่ขมเลยนะคะ เขาจะมีความหวานๆแล้วก็มีกลิ่นส้ม แล้วก็ตกแต่งด้วยส้มฝานบางๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดูค่ะ คนเก็บส้มหลับไปแล้วเหนื่อยมากก็เลยให้ตัวแทนนะคะ
อ่ะชิมแล้วชิม
น้องแมทมาชิมโซดาส้มสดของมามีดูซิน้องจะชอบไหม
ดูดเลย
น้องไม่เคยกินนะคะ น้องบอกดูสิ ส้มอะต้องเป็นแบบนี้นะ ตกแต่งต้องเอามาเสียบแบบนี้ ดูสิปฏิกิริยาของโอ้ชอบมากเลย
ชอบไหมลูก
น้องบอกว่ามันเหมือนกับน้ำมะนาวแต่มันเป็นส้มซ่าซ่าหวานกลมกล่อม อร่อยมากๆเลยค่ะ เด็กๆชอบ
อือฮึ
ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ย ถ้าใครมีส้มนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะทำง่ายๆมาก
อือฮึ
ไปซื้อกินนี่คือแพงนะคะ ส้มแบบนี้แยมส้มแบบนี้ทำง่ายๆนะคะ
เยี่ยมไหม
ผ่านค่ะ
ไลค์ไหม
น้องให้ผ่าน <laughs> ดูดูดูความทะเลนของเด็ก